อาหารแลงมื้อนี้พี่น้องเอ
ร้อยไปเอิ้นลุงมากินข้าว
้ย นึ่งเห็ดปวก
หมอมินนี่ก็ได้
ยุ่ง ขาลูก
เอามาเฮ้ยมา
เออได้กินอยู่มาลูกมากินโลดกินโลด
สไลด์ได้คน
กินข้าวเด้อ
ต้มมันเอาไว้ทีหลัง
มากิน
กับนึ่งเห็ดปวก
แซ่บอ่ะ
มาพี่ลุงมาพี่
กินโลดกินโลด
กินโลดดำ เอาข้าวมาให้ดำ มานั่งลงมาสิกินตัวใดกะ
โอ้ย
ลอยไป
มันกินเลยตัวใด
มึงอยากกินต้มไก่บ่
สบายดีพี่น้องกินหมดโลดกินโลด
เออคนที่ถากินต้มไก่
เออยังงามได้ยังงาม
เดี๋ยวแต่
กินได้ตอนนี้เฮ็ดให้ลูกลูก
เอามาเถอะเว้ย
จะพาเขามากินแล้ว
เออบัดไอ้ดำแล้วให้ไอ้ดำห่อ แกะลง
ไอ้ดำก็เบื่อไอ้ดำกินข้าวแล้วไอ้ดำก็ไปนอน
มันห่อนมันลูก
เอาสิมือใหญ่ได้บ่สิ
นะ
มันใส่เกลือครับ
ขอให้โทษนำ หากินดีกว่า มึงกินก่อน
จักว่าของมัน
กินไหมเลย
แก้วเข้มๆจ้ะ
โอ้ย
มามา
ไปที่ปลาลูก
น้ำก็เพื่อบ้านเพื่อเมืองแน่
มามาได้มา
ตีนแห่งบ่ได้ล่ะ
เอานะลงไปกินถั่วมันไม่เอาขึ้นมา
ใส่
กระตุกนะเนาะ
เอาแต่กระตุกน้ำเย็นกูไปกิน
บาปดินเนี่ยเราเห็นดื้อ
น้ำก็มาแต่หาเฮ็ดพี่น้อง
ก็ยังได้เป็นหา
อยู่ให้ง่ายอยู่ให้ง่าย
คำใหญ่เป็นหาไป
มองดู
เห็นเหรอ
อยู่เห็นลูก
เห็นเหรอเห็นเหรอลูก
เห็น
มาหนึ่งจะชมน้ำวานจ้ะ
ไม่เอาไม่เหมือนหนึ่งเฉยจบ
กินหยังลูก ต้มไก่
นี่มันจะชม
ต้มไก่ยังบ่สุกยังบ่สุกลูกมันยังบ่สุก
จะกินต้มไก่เลย
จักว่าบักบู้คาบไปหรือบ่จักอะไรดำหมอกไว้ในน้อง
ก็ไปกระอย่างมันเขาจะไปเอามาให้มัน
อย่าอ้ายเลยลูก
อยากจะต้มไก่ได้มั้ย
ให้เอ้ยต้มลูกให้เอ้ยต้ม
ให้จะเอื้อยได้ตก
น้อยแม่ต้มแม่ต้ม
เอื้อยได้ลูกคน เนาะ
เอาขึ้น
โดย ลูกสาวก็สิกินต้มไก่
ใครเห็นยังไหวกะ
บ่ยอมกิน
ไปเห็นเด้อ ไปซื้อขาย
อย่าเพิ่มกิน ยังบ่สุกอยากกินดิบบ่ ซอยจุไก่
เจ้าอยู่ภาวะมันไม่ออกแล้ว
ครับ
มาแล้วจึงกิน
เขายังแน่นนะเออหมอหมอมา
โอ้ย่างกับผ่านกล้องเนาะ
นี่อ้วนอ้วน
มากินข้าวเฮ้ย
แล้ว
มามา
น้ำน้ำน้ำใช่
พอดีงามตัวนั้นเนาะมันขึ้นได้นะ
มาบ่เอาได้บ่เอาได้
ตัวนี้บาซิลเราไปพูดหาไปโลก
แม่ยาแล้ว
เราบอกเอาเวียนก่อน
อ๋อเมียนคนอื่นเขาก็เอาหรอว่า
เขาบอกเห็นหรอ
เอ๊ะ แฟนๆ บ่มีส่วนใหม่ได้เนี่ย เป็นยังไง
มันกินน้ำแข็ง
มาพี่ลูกมาพี่
โอ้ย ยังแนวได้เด้
พยายามไง ไปแอบแล้ว
ให้มึงกินสามเขาก็
แต่มันยังประเด็นก็ว่าเนาะ
กินอะไรไหน
เอา บักโน่บ่
บ่แม่นะ
ดำถามไปแทนซุปรถไอ้ดำ
ห้องมันมาไหมเฮ้ย
เอาไป
บุโดนกูเบิ่งค่ะแบบจะดูคนหนึ่ง
มาเร็ว
ไม่ไงไปนะ
แท้จริง สองอันน้องเอาไปสองคนห้องคุณงู
ไม่ได้มากินข้าว
เอาช่วย
แล้วไปหาทางสืบแท้ไป
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
ไปบักโน่
เอาเก็บสองอันน้อง
เอากินข้าว วะ วะกินข้าวเด้อ
เอาไปเก็บอีกบอลหนึ่งนู้นอย่างถามมา
ผู้ที่เบิร์ดแสนหนึ่ง
กินข้าวเด้อยังเด้อ
แสนหนึ่งอะปิ้วแล้วตัวจริง
เฮ้ยยัง
ไปแปลงรถ
แปลงแหละไว้นะ
ทำยังไงเขากินหน่อยนะ10
เปลี่ยนน้ำมันเลย
บาทนะ
สบายดีป่ะลุง
มันจะหักดิ
แล้วเรื่องไปนะ
เออกินต้มไก่ดำเอ้ยไปต้มต้มไก่นะ
อืมทำไมตกโลด
เขาก็คิดอยู่ว่า
มึงหิวแห้งกูอ่ะ
มาไอ้ดำไปกินต้มไก่ดิ
บ่ได้ มันอยากเขา
10 บาทเขาก็คิดแล้วเขาสิเอาอยู่บ่10 บาทเขาก็ยังคิดเลย
เนี่ย
พยายามเรื่องคนนี้มา ตัวเป็นร้านอ่ะ
เดี๋ยว
บัดนี้เพิ่นบัด
ต้องใจหา
7 80 8 90โอ้ย
ฮะ กินข้าวกันแป๊บหนึ่ง
ไอ้ดำกินของหน่อย
อย่าปาก เขาหิวนี่สไลด์
ได้ชูกินน้ำกันนะลงไป
ก็เพราะเป็นดีใจยัง
อ่า
ไอ้ดำเอ้ยไฟห่อนจ้า
จะที่แล้ว
ประมาณ5 นาที
เราไปพ่อ
มันลงแล้ว
27 28 29 30 วิ
เอาหัวก็ใหญ่เลยอ่ะ ก็จะเป็นแข่งเป็นคาไป
เฮ้ยไปเอาของเอื้อยสิ
มันอยู่นอกไอ้พายคือทำอะไรคือ
เอามาจะใช้นะมาเบิ่งอยู่
โหเฮ้ย เขากินแต่ไหน
เป็นได้ไงวะอีนี่
เบิ่งอยู่เดี๋ยวเบิ่งกัน อ๋อของเอื้อยน่ะ
เจ้าใหญ่แต่เดี๋ยวมีแต่เป็นข่าวแล้วเลย
โอ้ยให้น้องเล่นนะลูกเอ้ย
อืม
กระดาษชื่อๆก็สิห่อ
เอามาเลย ถาม
อยากกินต้มไก่เหมือนกันเหรอ
เออไปหาแม่หาแม่หาแม่ เอาไป
ไปหาแม่ เสื้อเลย
ไปแล้วแม่จะไป
เอาไว้ด้วย
เออตุ้มตุ้มตุ้ม
กิโลใหญ่ใหญ่ครับ
น้ำน้ำหมดนะ
โดยมา
มาลงมา
ของน้อง
มากิน
ไก่ไป
จุกินกิน
พอกิน แบ่งเอาอีกพอ
กินก่อนนะ
อามิน
เฮ้ยแบ่งเอาอีกลุงจะกินต้มไก่
กินกิน
ว่าจะลุงจะ ไปเข้าห้องไป
นะยังเลย
เขาน้ำแน่โทรศัพท์หน่อย
ไอ้ดำยังทันลงคนไอ้ดำไปเห็ดไปเห็ดไปไป
ไอ้ที่เอาข่าวด้วยใส่ใส่ใบจับ
ลงไปเอาเลย
นี่อยู่น้ำนะ
เอา
อยู่น้ำนะ
ไปมาไปไปไป
กินน้ำก็ลูกดี
เรื่องแล้วยิงจะกินเป็นเบิร์ด
มึงนั่นมึงอย่าว่า
มันจะตัดมันโดดเดียว
ไปลง
ตั้งใส่
ไปลงไก่คนไก่คุณ
แบบนึง
ไว้เด้อไว้ข้าวมึงน่ะ บอกเว้ยโทษนะมึง มามา
จ้างพ่อจ้างก็มาดำเลย
หวานเสพพี่น้องเลย คือว่ามันสิบหวานหวานขนาดเด้อหน่อยๆนี่ครับ
จ้างแม่จะมาโลด
อยากแล้ว
เดี๋ยวกินแล้วหนึ่งเห็ดปวก
ไปกินเลยเนาะให้ปวกเนาะ
อืม
ดำไปโอ้ยน่ะมันโผล่มา
ตำไปลูก เห็นคน
โอ้ผมเห็นแต่สีดำถือสามว่าอะไร ไอ้ดำ ตับเป็ด ไอ้ดำ
มาพอ
แต่นั่นแต่เป็ด เป็น
เอา
มาว่า
ไอ้ดำคนรอ มาดู
ไปโค้มบ่
เห็นแล้ว
นี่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 
เห็นแล้ว
คนนี้ มึงมาอยู่ในห้างนี่สิ3 ปีเลยดำเลย
ตัวนี้มันเป็นอย่าง
ตัวนี้มันมีชายหัว
เท่าใดเนี่ย น้ำมึงเนาะ
เก้า
บ้าน้ำแต่ว่า บ้าน้ำแต่ว่า ไอ้เปิดตู้ไฟดำ
ว่าเนี่ย
ปิด
เฮ้ยมันไปไหนดีกว่าโอ้ยเบื่อดิ คนเผาไม่แม่งมึงอ่ะ เว้ย เดี๋ยว ลงคนไกล
มาซอยกันมาซอยกันจะได้กินไหมไว้ เอ๊ะเอาอีกแต่ไม่เคย
ว่า
ห้องยังแต่ลุงจะ ข่อยยังว่าสิออกมากินต้มไก่สิออกมากินแล้วมั้ง
เพื่อนมากระได
กินได้ก่อน
คอยขูดท้ายเฮ็ดจะไปเฮ็ดของเจ้าคอยดำมาวุ่นวายมันถอยไป
ล่มบอกล่มบ่าว
ไม่
อย่าให้คนหิวเขาก็ได้ไหน อย่าล่มบอกล่มบ่าว
อุ้ย ยังสะออนเฮ็ดอีน้อยเนี่ย
บริยานเด้อ
เอ้ย เฮ้ยของเจ้ากระดอกซ้ำนี่แล้วคันมันพ่นขึ้นนะเนาะ อันนี้ห้องมัน มาทำดำไปเห็ดไปเห็ด น้อง น้องเห็นกระยากนะ
มึงไงเด้
เก็บใบมะขามมาแบงหัวเชียงไข่มาเร็ว
นั่นจะใจเอ็ดยังบาด
ๆปูนกูบอกว่าอ้วนกู
กูจะอ้วนออกไป
เออไปดำแบงหัวเชียงไข่เอา
ทุกวันจะเทศแบบนี้นะ
เออ
แม่ลูกคนแล้วกันเก่า
บ้าบ่
ห้องอีน้องมันพี่น้องเอ้ยได้
เมาเอ็ดเด้อแม่งเมื่อยกูอยาก
จุเพิ่นบ่เอ้ยสู้กับอ้าน่ะบ่ได้จักดอกเลยบ่
หนูได้จะมา
ไอ้เอื้อยมา
มีแต่ห้องอีน้อยอีนะมันหาแต่เว้นบ่
ลุ่มพุ่น
ได้ไม่หนีเราจริง